ความหมายของการระลึกชาติ ปุพเพนิวาสานุสติ การระลึกชาติในพุทธศาสนาเรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ แปลว่า ญาณที่ระลึกถึงที่อยู่เดิมของตนในอดีตชาติได้ เป็นหนึ่งในอภิญญาหก ความรู้ยิ่งเหนือปกติ ไม่ใช่ความทรงจำธรรมดา แต่เป็นญาณ ความรู้แจ้งที่เกิดจากจิตตั้งมั่นสูงมาก 2. การระลึกชาติในพุทธพจน์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ถึงระดับหนึ่ง จะสามารถระลึกได้ว่าเคยเกิดที่ไหน มีชื่ออะไร อยู่ตระกูลใด มีอายุเท่าไหร่ เสวยสุขทุกข์อย่างไร ตายเพราะอะไร แล้วไปเกิดใหม่ที่ใด ตัวอย่างพุทธพจน์ สรุปความ เราระลึกชาติได้หนึ่งชาติ สองชาติ 100 ชาติ 1,000 ชาติ พร้อมทั้งลักษณะ ชื่อ โคตร อาหาร สุขทุกข์ และความตาย 3. ระดับของการระลึกชาติ 1. ระลึกชาติแบบสมบูรณ์ ระดับพระอริยะ ระลึกได้ชัดเจน เป็นลำดับ เข้าใจเหตุผลของกรรม ไม่หลง ไม่ยึด ไม่ตกใจ ใช้เพื่อคลายความยึดมั่นในตัวตน มักเกิดกับพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระอนาคามีบางรูป 2. การระลึกชาติแบบผู้มีฌาน ฆราวาสหรือฤาษี ต้องมีฌานสมาบัติระดับสูง ระลึกได้เป็นฉาก เป็นช่วง บางครั้งเห็นเพียงบางชาติ ยังมีโอกาสคลาดเคลื่อนถ้าสติไม่มั่น 3. การระลึกชาติแบบเศษกรรม หรือภาพหลอนทางจิต พบได้ในคนทั่วไปเช่น เด็กเล็กเล่าเรื่องชาติที่แล้ว ฝันซ้ำๆเรื่องเดิม ภาพวาบจากสมาธิหรือใกล้ตาย ระดับนี้ไม่ถือว่าเป็นญาณแท้ อาจเป็นสัญญาเก่า กรรมแรง หรือจิตปรุงแต่ง กลไกของการระลึกชาติ เชิงพุทธจิตวิทยา 1. จิตไม่ได้สูญ แต่สืบต่อ ตามพุทธศาสนาไม่มีตัวตนถาวร แต่มีกระแสจิตไหลต่อเนื่อง การระลึกชาติคือ จิตปัจจุบันเข้าถึงร่องรอยของจิตอดีต 2. ที่เก็บความจำชาติอดีต ไม่ใช่สมอง แต่คือสังขาร สัญญาในจิตละเอียด เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์กรรม ฟิล์มภาพซ้อน คลื่นความถี่ของจิต เมื่อจิตนิ่งพอ เข้าถึงข้อมูลเดิมได้ เงื่อนไขที่ทำให้ระลึกชาติได้มี 3 ส่วน ได้แก่ 1. สมาธิระดับสูงมาก จิตเป็นอัปปนาสมาธิ ไม่มีนิวรณ์ห้ารบกวน สติคม ละเอียด 2. กรรมเก่าที่เอื้อ เช่น เคยปฏิบัติธรรมหนักในอดีต เคยบำเพ็ญฌาน เคยตั้งจิตอธิษฐาน 3. ชาติที่ระลึกต้องมีกรรมเกี่ยวข้องกับปัจจุบัน มักเป็นชาติที่มีบาปหรือบุญแรง เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ผูกพันด้วยความรัก ความแค้น ความกลัว เหตุใดคนส่วนใหญ่จำชาติไม่ได้ พระพุทธศาสนาอธิบายว่า อวิชชาปิดบังจิต จิตหยาบเกินไป กรรมตัดตอน ชาติใหม่แรงกว่า เพื่อป้องกันความวิกลจริต ถ้าคนทั่วไปจำชาติได้หมด โลกจะวุ่นวายอย่างหนัก อันตรายของการพยายามระลึกชาติผิดทาง พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่า การเพ่งโดยไม่มีศีล ใช้ยา ของมึนเมา ฝืนจิต อาจทำให้จิตแตก หลงตนว่าเป็นใครในอดีต ยึดตัวตนหนักขึ้น เกิดมิจฉาทิฏฐิ การระลึกชาติกับเป้าหมายที่แท้จริงของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่สอนให้ยึดการระลึกชาติเป็นเป้าหมาย แต่สอนให้ใช้เพื่อเห็นทุกข์ซ้ำซากของสังสารวัฏ คลายความหลงในเรา เร่งความเพียรเพื่อพ้นทุกข์ รู้ชาติอดีตไม่สำคัญเท่าดับเหตุแห่งการเกิดใหม่ ตัวอย่างการระลึกชาติในคัมภีร์ พระพุทธเจ้าระลึกชาติได้นับไม่ถ้วน พระมหาโมคคัลลานะเห็นนรก สวรรค์ และชาติของสัตว์ พระสารีบุตรใช้ญาณเพื่อสอนธรรม ไม่ยึดติด สรุป การระลึกชาติ ปุพเพนิวาสานุสติแบบละเอียด ความหมาย การระลึกชาติคือ ความสามารถของจิตที่ระลึกถึงการเกิดในอดีตชาติของตนเอง ในพุทธศาสนาเรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นหนึ่งในอภิญญาหก ไม่ใช่ความทรงจำธรรมดา แต่เป็นญาณ ความรู้แจ้งที่เกิดจากจิตตั้งมั่นสูงมาก สิ่งที่สามารถระลึกได้ เมื่อจิตบริสุทธิ์ถึงระดับหนึ่ง จะระลึกได้ว่าเคยเกิดที่ใด ชื่ออะไร อยู่ตระกูลใด อาชีพอะไร เสวยสุขทุกข์อย่างไร ตายเพราะเหตุใด แล้วไปเกิดใหม่ที่ใด ระดับของการระลึกชาติ ระดับสมบูรณ์ พระอริยะ เห็นชัด เป็นลำดับ ถูกต้อง เข้าใจเหตุผลของกรรม ระดับผู้มีฌาน ระลึกได้บางชาติ บางช่วง อาจคลาดเคลื่อนได้ถ้าสติไม่มั่น ระดับเศษกรรม ภาพทางจิต เด็กเล็ก ฝัน ภาพวาบ ไม่ถือว่าเป็นญาณแท้ อาจเป็นจิตปรุง กลไกการระลึกชาติ จิตไม่สูญเมื่อร่างกายตาย แต่สืบต่อเป็นกระแสจิต ความทรงจำชาติอดีตถูกเก็บในสัญญา สังขารละเอียด เมื่อจิตนิ่ง บริสุทธิ์ เข้าถึงข้อมูลเดิมได้ เงื่อนไขที่ทำให้ระลึกชาติได้ 1. สมาธิระดับสูง อัปปนาสมาธิ จิตปราศจากนิวรณ์ห้า กรรมเก่าเอื้อ เช่น เคยปฏิบัติธรรมหนักในอดีต เคยบำเพ็ญฌาน เคยตั้งจิตอธิษฐาน ชาติที่ระลึกมักเป็นชาติที่มีกรรมแรงหรือผูกพันสูง เหตุใดคนส่วนใหญ่จำชาติไม่ได้ ภาพรวม ไม่ใช่เพราะไม่มีชาติอดีต แต่เพราะจิตของคนทั่วไปไม่มีกำลังพอจะเข้าถึงข้อมูลนั้น และธรรมชาติก็ปิดไว้เพื่อป้องกันอันตรายต่อจิตใจ ต่อไปนี้คือเหตุผลโดยละเอียด 1. อวิชชาปิดบังจิต อวิชชาคืออะไร อวิชชา ความไม่รู้ความจริงของไตรลักษณ์ เป็นรากเหง้าของการเวียนว่ายตายเกิด ผลของอวิชชาต่อการจำชาติ จิตถูกครอบด้วยความหลง มองโลกผ่านตัวตนปัจจุบัน ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลจิตระดับลึกได้ เปรียบเหมือนห้องเก็บข้อมูลยังอยู่ แต่ไฟดับและประตูล็อก 2. จิตของคนทั่วไปหยาบเกินไป ลักษณะจิตคนทั่วไป ฟุ้งซ่าน คิดตลอดเวลา ถูกดึงด้วยอารมณ์ ความกลัว ความอยาก เปลี่ยนอารมณ์เร็ว การระลึกชาติต้องใช้จิตแบบใด จิตนิ่ง ละเอียด สว่าง ไม่มีนิวรณ์ห้า ใกล้เคียงฌานสมาธิ ความจริงคือ จิตคนทั่วไปยังไม่ถึงระดับจะเปิดแฟ้มชาติอดีตได้ 3. กรรมตัดตอนความจำ กรรมใหม่แรงกว่ากรรมเก่า ชาติใหม่มีกรรมใหม่ที่หนักกว่า กรรมใหม่กลบความจำเก่า เช่น เกิดมาในสภาพชีวิตที่แตกต่างกันมาก ต้องเรียนรู้บทบาทใหม่ทั้งหมด เปรียบเหมือนลงระบบปฏิบัติการใหม่ ข้อมูลเก่าไม่ถูกเรียกใช้ 4. กลไกป้องกันจิต ธรรมชาติคุ้มครอง นี่คือเหตุผลสำคัญมากในพุทธศาสนา ถ้าจำชาติได้หมดจะเกิดอะไรขึ้น ความแค้นเก่ากลับมา ความรักเก่าผูกพันไม่จบ ความผิดพลาดในอดีตหลอกหลอน อาจเสียสติหรือฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่า การลืมเป็นความเมตตาของธรรมชาติ 5. มรณาสันนจิตไม่เอื้อต่อการจำ ขณะตายเกิดอะไรขึ้น จิตเปลี่ยนภพอย่างรวดเร็ว สัญญาเก่าแตกสลาย เหลือเพียงกรรมตัวนำ ผลคือ ความจำเชิงละเอียดไม่ถูกส่งต่อ ส่งต่อเฉพาะแนวโน้มจิต เช่น ความกลัว ความเมตตา นิสัยเด่น 6. สัญญาใหม่ทับสัญญาเก่า เมื่อเกิดใหม่ สมองใหม่ ระบบประสาทใหม่ ภาษาใหม่ วัฒนธรรมใหม่ สัญญาใหม่ทำหน้าที่สร้างอัตลักษณ์ใหม่ ทำให้เรียนรู้โลกปัจจุบันได้ ถ้ายังจำชาติเดิมชัด จะไม่สามารถใช้ชีวิตปัจจุบันได้อย่างปกติ
7. ผู้ที่จำชาติได้คือข้อยกเว้น คนที่จำชาติได้มักเป็นกรณีต่อไปนี้ เคยปฏิบัติฌานหนักมากในอดีต กรรมเก่าผูกแรงมาก ชาติเดิมตายแบบสะเทือนจิต จิตเด็กยังไม่ถูกโลกปรุงแต่ง แต่แม้ในกรณีนี้ ความจำมักเลือนหายเมื่อโตขึ้น 8. พระพุทธเจ้าทรงไม่ส่งเสริมให้คนทั่วไปจำชาติ เหตุผลคือ เสี่ยงหลงตน เสี่ยงมิจฉาทิฏฐิ เสี่ยงยึดตัวตนหนักขึ้น พระองค์จึงสอนว่า ให้รู้เหตุแห่งทุกข์ดีกว่ารู้เรื่องราวอดีต 9. สรุปเหตุผลทั้งหมดแบบย่อ คนส่วนใหญ่จำชาติไม่ได้เพราะ อวิชชาปิดบังจิต จิตหยาบ ฟุ้งซ่าน กรรมใหม่กลบกรรมเก่า ธรรมชาติป้องกันไม่ให้จิตแตก สัญญาใหม่ทับสัญญาเก่า ไม่ใช่เป้าหมายของการพ้นทุกข์ 10. ใจความสำคัญที่สุด การลืมชาติอดีต ไม่ใช่ความบกพร่อง แต่เป็นเงื่อนไขให้มนุษย์มีโอกาสเริ่มต้นใหม่และพ้นทุกข์ได้